ปิดตำนานจุงไช้ มังกรเยาวราช มือพิฆาตซิตี๋ คู่บารมีเฮียเหลา บ่ายวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิธีฌาปนกิจ มนเทพ หรือจุงไช้แซ่โง้ว ที่วัดมหาพฤฒาราม สี่พระยาบางรัก อาจจะมีคำถามถึงการตายของเขา เพราะเมื่อถึงตรงนี้ มือปืนเจ้าพ่อมาเฟีย คงไม่พ้นคมดาบคมกระสุน แต่ไม่ใช่ทั้งสิ้น เขาป่วยด้วยโรคมะเร็งลำคอจนถึงวาระสุดท้ายเมื่ออายุ หกสิบสี่ ปีพอดี วงการมาเฟียที่นักข่าวอาชญากรรมรุ่นเก่า มักนำมาเล่าสู่กันฟังเสมอก็คือ เรื่องราวของแก๊งมาเฟียเยาวราช ที่หลายครั้งถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์หรือมินิซีรีส์เป็นที่ติดอกติดใจของชาวบ้าน ย้อนกลับไปสู่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สภาพสังคมไทยในขณะนั้น ยังโลกอีกด้านหนึ่ง ซึ่งอยู่คนละด้านกับสุจริตชนทั่วไป นั่นคือโลกแห่งอิทธิพลของเจ้าพ่อมาเฟีย มีทั้งระดับภูธรกับนครบาล โดยทุกสำนักต่างมีเส้นสายโยงใยไปถึงนักการเมือง ตำรวจ ทหาร บางคนที่ให้การหนุนหลัง เหลาสวนมะลิหรือแคล้วธนิกุล ถูกชูให้เป็นเจ้าพ่อเมืองหลวงเบอร์หนึ่ง เส้นทางนักเลง ผ่านความเป็นความตายมาอย่างโชคโชน ว่ากันว่าอิทธิพลของเหลาสวนมะลินั้น บรรดาธุรกิจสีเทาต่างๆ โดยเฉพาะบ่อนทุกแห่ง ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ในเมืองหลวง ต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้เขา นอกนั้นยังมีสถานบริการแหล่งเริงรมย์ไปจนถึงธุรกิจมืด หน้าฉากของเฮียเหลา นอกจากเป็นเจ้าของค่ายมวยสอธนิกุลแล้ว ยังมีตำแหน่งนายกสมาคมนักมวยอาชีพแห่งประเทศไทย การเข้าสู่วงการหมัดมวยนี้เอง จึงสร้างความขัดแย้ง สร้างศัตรูเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วย ย้อนหลังกลับไป ค่ำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ณ เวทีมวยราชดำเนิน วันนั้นมีการแข่งขันชกมวยเงินล้าน โดยทรงชัยรัตนสุบรรณเป็นโปรโมเตอร์ ที่นั่งเต็มทุกชั้น และเพียบพร้อมไปด้วยแขกเหรื่อระดับ วี ไอ พี ของวงการ อาทิเหลาสวนมะลิ กับสมัครพรรคพวกนั่งอยู่มุมหนึ่ง ถัดไปใกล้กับมุมน้ำเงิน ปรากฏร่างชัยวัฒน์พลังวัฒนกิจ หรือโง่ห้าพลัง นักเลงรุ่นน้องที่กำลังขึ้นชั้นพรวดพรวด เสียงเชียร์มวยเฮเฮ กับความตื่นเต้นเร้าใจของมวยคู่สำคัญ ที่กำลังแลกเตะต่อยกันอย่างสนุกสนาน จนเสียงระฆังบอกหมดยก ระหว่างนั้น นายชัยวัฒน์ลุกจากที่นั่งเดินมายังมุมน้ำเงิน เพื่อต่อรองพนันมวย จังหวะนั้น มือปืนที่รอโอกาสอยู่ ก็เดินเข้าหาชักอาวุธปืนจ่อยิงสวนทะลุแว่นตา จนเสียโง่ห้าพลังหงายท้องเสียชีวิตในทันที ช่วงนั้นคงไม่ต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้น แฟนมวยหลักพันที่เต็มสนาม ต่างพากันแตกฮือด้วยความตกใจ ส่วนมือปืนซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นญาติทางน้องเมียของนายศรีอัศวะทรงศักดิ์หรือซิตี๋ผู้จัดการค่ายมวยสอธนิกุล โอกาสเกิดความโกลาหลหลบหนีไปได้พร้อมๆกับกลุ่มของเหลาสวนมะลิเจ้าพ่อเลือดเย็นที่มานั่งดูผลงานด้วยตัวเอง คดีลอบยิงโง่ห้าพลังโด่งดังมากและข่าวต่างพุ่งไปอย่างเหลาสวนมะลิ ซึ่งออกมาแก้ต่างเป็นระยะว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยส่วนซิตี๋ก็เป็นเพียงเด็กเก็บขี้หมาในบ้านไม่มีฤทธิ์เดชอะไรทั้งที่มีข้อเท็จจริงปรากฏก่อนหน้าว่าคนตายกับเหลาสวนมะลิขัดแย้งกันเรื่องชิงเก้าอี้นายกสมาคมมวย ต่อมาซิตี๋ถูกจับข้อหาใช้จ้างวานแต่สู้คดีหลุดเนื่องจากขาดประจักษ์พยานหลักฐานจากผลงานดับคู่แข่งบารมีให้กับนายใหญ่นั่นเองซิตี๋จึงได้รับความไว้วางใจจากเหลาสวนมะลิมากขึ้นและกลายเป็นผู้ติดตามราวเงาติดตัวโดยทั้งสองพูดคุยกันด้วยภาษาที่สองคือภาษาจีนและมีรสนิยมเสพสารระเหยเหมือนกันนั่นเองอย่างไรก็ตามเมื่อลองค้นประวัติคร่าวๆของนายศรีอัศวะทรงศักดิ์พบว่ามีความเป็นมาไม่ธรรมดาเช่นกันโดยเริ่มเข้าวงการมาเป็นคนรับใช้ของเฮียล้อวงเวียนยี่สิบสองนักเลงรุ่นใหญ่ของเมืองหลวงอีกคนหนึ่งคอยทำหน้าที่ติดตามและชงกาแฟให้เฮียกินต่อมาเฮียล้อเกิดบาดหมางกับเหลาสวนมะลิ ความตายจึงมาเยือนเฮียล้อเร็วกว่าปกติและมือปืนที่จ่อยิงท้ายทอยเขาระหว่างนั่งจิบกาแฟคิดบัญชีอยู่ในบ้านพักก็ไม่ใช่ใครที่ไหนมือปืนคนนั้นก็คือซิตี๋เด็กหนุ่มรูปร่างล่ำอ้วนชอบสวมชุดเอี้ยมที่เฮียล้อไว้เนื้อเชื่อใจให้มาอยู่ใกล้ตัวนั่นเองว่ากันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดถูกกำหนดแผนโดยเหลาสวนมะลิและชีวิตของซิตี๋ก็เปลี่ยนไปเมื่อมาอยู่กับเจ้านายคนใหม่จากคนชงกาแฟก็ขึ้นชั้นมาเป็นนักเลงที่มีชื่อชั้นและขยับเป็นผู้จัดการค่ายมวยและด้วยผลพวงของการทรยศหักหลังคราวนั้นส่งผลให้เหลาสวนมะลิมักจะขอคำปรึกษากับซิตี๋เป็นประจำหากมีปัญหาใดๆรวมทั้งการวางแผนสังหารโง่ห้าพลังด้วยความเจนจัดและไม่เคยไว้ใจใครเพราะหากข่าวรั่วนอกจากงานไม่สำเร็จศัตรูอาจย้อนเกร็ดกลับมาคิดบัญชีได้ซิตี๋เลือกใช้คนใกล้ชิดที่เป็นญาติทางเมียและเป็นมือปืนใหม่ถอดด้ามแต่ศึกษาดูจนเชื่อว่าใจถึงจึงกำหนดวันตายโง่ห้าพลังได้สำเร็จ เมื่อซิตี๋พ้นความผิดเขาจึงกลับมาเดินสายในฐานะสมุนใกล้ชิดอันดับหนึ่งของเหลาสวนมะลิ บ่อนพนันทุกแห่งในกรุงเทพกลายเป็นแหล่งหาเงินของซิตี๋แม้บ่อนจะเต็มใจจ่ายค่ามาเยือนหรือค่าคุ้มครองให้กับซิตี๋เที่ยวละ สองหมื่น บาทแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยพอใจกับรายได้นี้นักจึงสร้างความอึดอัดเบื่อหน่ายให้กับบ่อนเล็กบ่อนใหญ่ นั่นเพราะซิตี๋จะลงไปเล่นพนันเองและเป็นนักพนันนิสัยเสียกล่าวคือได้เอาเสียไม่จ่าย จนที่สุดวันตายก็มาถึงเมื่อกล้าไปล้ำเส้นถิ่นมังกรเยาวราช ตีสองวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้ ร้อยสามสิบสอง นายศรีอัศวะทรงศักดิ์หรือซิตี๋พร้อมด้วยนายปราโมทศรีสุขใจสำราญลูกน้องคนสนิทเดินทางไปเล่นพนันกำถั่วที่บ่อนเฮียสี่ตั้งอยู่ชั้นสองตึกแถวเลขที่หกสิบหกตรอกไซหลังสุกี้บะหมี่เท็กซัสถนนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์กทมและเล่นพนันเที่ยวนี้ซิตี๋มาในมุกเก่าๆคือขอเบิกชิปไปเล่นพนันโดยเที่ยวแรกเบิกไป สามแสน บาทแต่เล่นจนหมดและมาขอเบิกอีก หนึ่งแสน หมดเป็นรอบสองแทนที่จะกลับบ้านซิตี๋ขอเบิกเป็นรอบที่สามคราวนี้สมุบัญชีปฏิเสธจึงกลายเป็นเรื่องมีการโวยวายทุบข้าวของจนนักพนันกำถั่วแตกกระเจิง เสียงตึงตังดังไปถึงชั้นล่างว่ากันว่าเป็นห้องทำงานของกงกกเจ้าพ่อหมายเลขหนึ่งของเยาวราชที่ครั้งหนึ่งเคยตกลงกับเหลาสวนมะลิในเรื่องแบ่งพื้นที่ทำมาหากินและอย่าล่วงล้ำกล้ำเกินกัน กงกกซึ่งรับทราบเหตุมาโดยตลอดและมองเห็นว่าไม่ใช่แค่การมาสัวบ่อนกันธรรมดาแต่เป็นการยามหน้ายอมกันไม่ได้เพราะหากไม่จัดการอย่างใดอย่างหนึ่งในฐานะเบอร์หนึ่งทินมังกรจีนเขาก็คงตกชั้นเสื่อมเครดิตจังหวะหน้าสิวหน้าขวานนั้นนายมนเทพหรือจุงไช้แซ่โง่กับนายชาตรีหรือเล็กแซ่โง่สองกุมารจีนลูกน้องคู่กายซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้วจึงผลุนผันวิ่งขึ้นไปเจอซิตี๋ยืนหันหลังจึงตะโกนเรียกชื่อแล้วยิงใส่ระยะประชิดสามนัดซ้อน กระสุนถูกจัดตายทั้งสิ้นคือที่หน้าอกและขมับขวาส่วนนายปราโมทลูกน้องซิตี๋ทำท่าจะเข้าช่วยจึงถูกนายชาตรียิงใส่อีกสามนัดกระสุนถูกศีรษะกับต้นแขนตายคาที่ทั้งลูกพี่ลูกน้อง หลังปฏิบัติการล้มเด็กเจ้าพ่อนครบาลกรมตำรวจในยุคนั้นมีพลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์เป็นอธิบดีกรมตำรวจจึงเรียกพลตำรวจโทธนูหอมหวนรองผบชนขณะนั้นให้มารับผิดชอบคดีและใช้มาตรการเข้มข้นปราบปรามผู้มีอิทธิพลซึ่งเหิมเกริมหนักข้อขึ้นทุกวันทุกวัน โดยต่อมาเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มนายชาตรีหรือเล็กแซ่โขได้ที่โรงแรมอพอลโลถนนวิภาวดีส่วนนายมนเทพหรือจุงชัยแซ่โงจับได้ที่โรงแรมเกียวอันสระบุรี เส้นทางสายมาเฟียเมืองหลวงเหลาสวนมะลิมาถึงปัจฉิมบทเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งอยู่ในช่วงยึดอำนาจของคณะทหารเหลาสวนมะลิหรือแคล้วธนิกุลถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธสงคราม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงใส่รถเบนซ์ประจำตัวและกราด เอ็ม สิบหก ถล่มพรุนทั้งคันขณะไปร่วมงานที่จังหวัดสมุทรสงครามนับเป็นการปิดฉากเจ้าพ่อครั้งสะเทือนเลื่อนลั่นที่สุดในประวัติมาเฟียไทย ยี่สิบห้า ปีผ่านไปจากบ่อนเล็กๆหลังบะหมี่เท็กซัสเยาวราชปรับเปลี่ยนเป็นบ่อนขนาดใหญ่ภายใต้ชื่อซาหลักเก้าดำเนินการโดยเจ้าพ่อเยาวราชคนเดิม นับเป็นเรื่องราวด้านมืดอีกด้านที่คล้ายบทภาพยนตร์ดีๆที่เราชมกัน บนเส้นทางนี้ย่อมสะท้อนให้เห็นจุดจบของเจ้าพ่อมาเฟียที่ไม่เคยแก่หรือเจ็บไข้ตายแต่ความจริงเรื่องหนึ่งที่ควรศึกษาก็คือเจ้าพ่อในยุคดิจิตอลไม่มีใครลากอาวุธสงครามหรือวางแผนยอกย้อนฆ่ากันไปมาอีกแล้วจากวันนี้บ่อนซาหลักเก้าปิดตัวลงพร้อมๆกับชีวิตของนายมนเทพจุงไช้แซ่โง่มือปืนใจเด็ดผู้ไม่ยอมก้มหัวให้กับศัตรูหน้าไหนที่คิดหมิ่นศักดิ์ศรีการดับรัศมีสมุนคู่ใจเหลาสวนมะลิส่งผลให้กงกกจุงไช้กลายเป็นตำนานนักเลงเยาวราชที่เล่ากันไม่รู้เบื่อและกลายเป็นทำเลทองไม่มีมาเฟียรุ่นไหนกล้าตอแยอีกต่อไป